ดูดิ
แม่ปลา
ฮะ
แปลกมากเลย
เออ
มีปลาตัวเล็กด้วย
ใช่ ปลาเยอะมากแล้วทำไมจระเข้ไม่กินอ่ะ
มันมันชอบเนื้อสดสด
เหรอ ไหนอ้วนไปป้อนมันเลยไป
ป้าป้าป้าจะปีน
อ้วนโอ้ยตัวไหนจะได้กินอ้วน
เฮ้ยตรงมือน่ะยังมีอยู่เลยอ่ะ
ไหน โอ้ยโอ้ย เนี่ยมันอันตรายลูกเห็นไหมมันมันกระเด้งขึ้นมาน่ะ กลัวมันกระเด้งขึ้นมาเห็นไหม
บอยอยากไปดูคาปิบาร่า
โอเค
คาปิบาร่านะ
มีปลาล่าอยู่ที่ไหนอะ
เฮ้ยอยากดู
อะไรมันดูอะไรเนี่ย กระต่าย จับได้เปล่า
ใกล้ๆดิ โอ้โห ตัวใหญ่มาก
ไม่ได้ชกนะ
ไปยืนใกล้ๆดิไปยืนใกล้ๆ
ไปดูไปดูกับพี่ขวัญ
โอ้โห ตัวใหญ่กว่าพาขวัญอีกอะ
เอาวิญญาพ่อกระ
หัวอยู่ตรงไหนหัวมัน
ไม่ได้
อุ้ย
ทำสิทำไม อยากไปดูครับทำไม
ฟังอยู่เนี่ยน้องฟังอยู่
แกจ๋าทำอะไรจ๋า ทำไมตามันฟ้าจัง
นานแล้ว เมื่อไหร่จะเจอกับปีบาร่าเนี่ยวัน ฮะ นี่เหรอตัวกับปีบาร่า มันเดินอย่างนี้เหรอ ไหนเดินไงเอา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  เฮ้ยเราจมน้ำ โอ้ โน่นเลี้ยวไปเลี้ยวไป เจอยัง โน่นไงอยู่ในนู่น เต็มเลย โน่น นู่นนู่น
อยากเข้าอ่ะ
ใช่ไหม ใช่กับปีบาร่าไหมน่ะ
ว่าเราไม่คนน้องทำไม
ขนน้องมันไอ้นี่ ขนน้องมันแข็ง นี่มาให้ตัวนี้นี่ เนี่ยเนี่ยตัวนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย ยื่นให้น้องเลย เอาจับไปปลายดิจับไปปลายพอน้องงับหนูค่อยปล่อย เอา
ตกใจ
จะได้กินไม่เอาล่วงอีกแล้ว
ว้าย
<laughs>
ไม่ไปไหนกันหมด
ไอตัวนี้มันเล่นน้ำอ่ะมันมันเปิด
ไหน
นั่นแหละเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวแมว
ใช่มันเปิด เอ้า งำงำงำให้ตัวนั้นบ้างเนี่ย น้องยังไม่ได้กินเลยตัวเนี้ย
โอ้ ดูปาก
<laughs> ทำไมปากน้องเป็นงั้นนะ เออ ปากเป็นสีแครอทเลยไปเล่นน้ำมา
เฮ้ยมันเดินด้วย
เอาก็ต้องเดินได้สิ เอาหลอกอีกแล้วหลอกอีกแล้ว <laughs> หลอกอีกแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้วเอาพี่พาขวัญหลอก พี่พาขวัญหลอก
ให้สักทีเถอะ
เออ
น้องจะได้กินไหมวันนี้
จะได้กินไหมเนี่ยฮะ พอแล้วน้องเดินหาจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
ไม่ได้กิน
จะได้กินไหมเนี่ย
อันนี้มัน อยากเห็นตอนตอนนี้
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เดินมาแล้ว อย่าแกล้งดิ เดี๋ยวน้องก็ ตดใส่หรอก งำหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว <laughs>
ใส่หมวกให้น้องใส่หมวกให้น้อง
ใส่หมวกโอ้ยน่ารักอ่ะ ใส่หมวกน่ารักอ่ะ
ไปทำอะไรมา
ทำไมนะ
ทำไมขนน้องมัน
ขนน้องแข็ง
ทำไมมันไปทำอะไรมา
เอามันเป็นสายพันธุ์ของมัน <laughs>
เดินเหมือนปฏิบัติ
มาอีกตัวแล้วนุ่น เอาใส่หมวกไปเลย
ไปเลย ไปเลย
<laughs>
เดี๋ยวใส่หมวก
เอา
ใส่หมวกไว้เลย
สกปรกไม่ไม่ไม่ยา
ใส่ตัวเองจะได้เหมือน
เอาใส่หมวกอีกแล้ว
เอาใส่อ้วนนี้เอาใส่อ้วนนี้
น้องบอกจะแกล้งทำไมเนี่ย
อ้วนใส่หมวกนี้อ้วน
อ้าว
ใส่ตัวเองดิ
ไม่เอา ขี้แกล้งอ่ะว่าขวัญอ่ะ <laughs> โดนตัวโน้นก็ใส่ เขาก็มีหลากสีนี่มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปแม่พ่อถ่ายรูป
อ้าวทำไมตัวนั้นอ่ะ
น้องไม่หันมาเลยอ่ะวันอ่ะลง
อืม
หันมาแล้วหันมาแล้ว เฮ้ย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  กุ๊ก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 ไม่ใช่ไก่นะ
เหมือนไหม เหมือนกันไหม
เหมือน ขวานขวานดูดิเหมือนกันไหมเนี่ย ขวาน เนี่ยเหมือนลิงไหม
ทำอะไร
นี่เฮ้ยนี่อีกตัวหนึ่ง
นี่ก็นึงนี่
อันนี้อีกตัวหนึ่งเฮ้ยมีสองตัวเลยอ่ะทำไมมาอยู่นอกกรงเนี่ยฮะ ทำไมมาอยู่นอกกรง
นี่
ฮะ
นี่นี่ตัวหนึ่ง
อันนี้อีกตัวหนึ่ง <laughs> ทำไมมาอยู่นอกกรงเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเจ้าหน้าที่มาจับเข้าไปในกรงก่อน
ทำไมไปอยู่นอกกรงอลิน
อันนี้ลิงอะไรเนี่ย
นี่ตั้งแต่ลูก
<laughs> ไปเข้าป่าไปเลยไป
ไม่เอา
<laughs> ปลาอะไร ฮะ คือปลาอะไร
ปลาช่อนมันมี
นี่ดู ตัวใหญ่กว่าพระขวัญอีกอ่ะ
พ่อ
ครับ
แล้วมันแล้วมัน มันในนี่ไหม
มันคือปลาช่อนอเมซอน
มันว่ายเร็วไหม
เร็วดิ เนี่ยกระโดดลงไปขี่มันได้นะ เดี๋ยวมันจะพาว่ายน้ำเล่น
ไม่เอา
<laughs>
ปะ
พระขวัญเพื่อนเรียกแล้วน่ะเพื่อนเรียกแล้ว น่ะ เพื่อนเรียกแล้ว เฮ้ยไปดูไปดูไปดูเพื่อนเรียกแล้วไปไปเร็ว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  ไปดูไปดูเพื่อนเรียกแล้วไปมาไปดู เดี๋ยวพ่อไปถ่ายก่อนนะ
ทำไมมันร้องดังจัง
นั่นเนี่ยสิ ทำไมมันร้องดังจัง เพื่อนเรียกแล้วอ้วน เพื่อนเรียกแล้วเมื่อกี้น่ะ เอ้าไม่ร้องแล้ว เออ เรียกทำไม ฮะ เพื่อนเรียกมาทำไมเมื่อกี้
เรียกมาทำไม
<laughs> ถามดิเรียกมาทำไม
ทีหลังไม่อยากเรียก
ไม่เรียกล่ะ พอมาหาแล้วก็ไม่ไม่เรียกแล้ว เออ ตัวไหนมันร้องเมื่อกี้ อ่ะร้องนี้ร้อง <laughs> ลิงหลุดกรงเอาเดี๋ยว ลิงหลุดกรง
อลินดูป่ะคะ
ออกมาได้ไงเนี่ย ฮะ ออกมาได้ไงตัวเนี้ย
ออกมา
<laughs> โอ้ย กลับยัง ปะ
ในน้ำ
เนี่ยมันอาบน้ำมันร้อนนะ โอ้ตัวใหญ่มาก
ตูม
นี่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 ตัวนึงอุ้ย โอ้โห ตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ น้องมีน้องมี เห็นมีไหม เห็นมีไหม
บอกเห็น
อุ้ย ตัวน้องมันร้อนมันไปอาบน้ำเล่น โอ้โห
อันนี้กรงอีกกรงหนึ่ง
อันนั้นกรงอะไรไปดู หมูตัวใหญ่อ่ะสิงโตป่ะหรือเสือ
แม่เสือ
เสือโคร่ง ว้า
เสืออะไรอ่ะ
มันนอนนะมัน
มันคือเสืออะไร
เสือโคร่ง
นี่พ่อคนนี้ มีสองตัวด้วย
หลับปุ๋ย
ดูครบยัง
ลิง
เอาเจอเพื่อนแล้ว
ตรงตรงนั้นเราไปยัง
เนี่ยพ่อนะเนี่ยเพื่อนพ่อ เพื่อน
ตัวเองกันเนี่ย
ไหนไหนเพื่อนพ่อ
นี่นี่
ไหน
เนี่ยนี่นี่เพื่อนพ่อ
เนี่ยนะ
เพื่อนพ่อ
ทักทายดิสวัสดี สวัสดีเจ้าลิงจ๋อ
เหมือนกันเด้
เอ้าเหมือนกันเลยเหมือนกัน นู่นไปดูจระเข้ไป ขอไปดูจระเข้เนี่ย นี่ตัวอะไร
ไม่มีกวางเนาะ
ไหนอ่ะ อะไรข้างสี่ลีฮะข้างสี่สี โน้นมันอยู่ข้างบนโน่น
พ่อ
เกา
ครับ
พ่ออะไรอ่ะเนี่ย
พุง
ว่าดูดูดูเกาพุงเล่นดู
พ่อ มันคือลิงอะไร
ข้างไม่ใช่ลิงข้างข้างสี่สี อุ้ยหางมันยาวยาวอ้วน ดูดิ
สายยาง
เออ อู้หางยาวมาก มองหน้าแล้วมองหน้าแล้ว
นี่มันเป็นตกตัว
อ้าวเกาหน้าแล้ว มีสองตัวเป็นเพื่อนกัน ถ้าถ้าป้าขวัญเข้าไปก็เป็นสามตัว
พ่อดูลิงอ่ะ
ไหน อันนี้สล็อตไงน่ะ
ร้อน
มันอยู่ไหน ฮะ มันอยู่ไหนอ่ะ ขวัญโน่นมัน มันกิน มันกินอาหารอยู่ข้างล่างโน่น
อ๋อ
ไม่ออกมาโชว์ตัวเลยเนี่ย
แม่มึงอาย
เนี่ยมันอาย มันช้ากว่ามันจะออกมาได้อะขวัญ กินถั่วอยู่ขวัญ น้องกินถั่วกินถั่วฝักยาวอยู่
เออ
มันไม่เดินมาเล่นบ้างไง เนาะ มันนอนสบายใจเลยนะ คาบอะไรมา
ลิงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ลิงอะไร
ออมได้ของเล่นมา
แมงกะบี แมงกะบีหงอนดำ กัดใหญ่เลยใครเอาของเล่นให้มันเนี่ย นึกว่าของกิน
เขามีหลายสายพันธุ์นะคะ
ครับ เยอะดี เนี่ย
อะไรอ่ะ
นกอิลิแกน เวลามันกินปลาเนี่ย ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะเอาไว้ในเนี่ย ใต้ปากมันเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยเหนียงหรือเปล่า จะไว้ในเหนียงแล้วมันก็จะกลืน มันกลืนทั้งตัวเลยนะปลา เนี่ย
มันทำอะไร มันชอบอยู่ในน้ำอ่ะ
ใช่อยู่ในน้ำ
มันคืออะไรอ่ะ
เนี่ยอะไร เฮ้ย นั่นตัวอะไร อุ้ยน่ารักอ่ะ
คือตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไร ตัวอะไร
ไปไปอ่านตรงนู้นอ่ะ
มานี่
Prairie dog
พาไปดู
คือตัว prairie dog ดูดิดูดิ มันยืนสองขา นั่งนิ่งเลยอะ
แคลีบอกมันกินอะไรอ่ะ
prairie prairie dog
แคลีดอกมันกินอะไร
ไม่รู้ มันน่าจะกินหญ้าปะ มันหลับหรือไงเนี่ย ฝัน
ยืนหลับ
ยืนหลับเหรอ ไม่ขยับเลยดูดิ
ลูกปั้น
ไม่ขยับเลยอ่ะ
มันคือลูกปั้น
เออมันคือรูปปั้นหรือเปล่า
ยังไง
เนี่ย
ทำไมตัวมัน
คือรูปปั้นหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมตัวมันสั่นอย่างนั้นอ่ะ ขี้มันได้ด้วยเหรอ
ฮะขี่ได้เหรอ
ขี่ได้
มันเข้ายังไงอ่ะ
ขี่เต่าได้
มันขี่ได้เหรอครับ ขี่น้องได้เหรอ อ๋อขี่ตัวใหญ่ ขี่ตัวใหญ่อ่ะตัวใหญ่ๆอ้วนนู่นนู่นเข้ามา เข้าได้ไหม โน่นไปขี่ตัวใหญ่
หนูไม่อยากได้
ๆนี่
ถ้าไม่
นั่งดินั่งนั่ง อ้าว นั่งได้เอาเอาอาหารให้ก่อน อืม งำโอ้โหอ่านั่ง กล้าเปล่า
ได้
หนูก็นั่งเอาตูดเอาตูดไปนั่งเฉยๆเอาหันตูดไป ไม่กล้านั่ง มีขี้นกอ่ะ เนี่ยพ่อบอกให้นั่งอย่างนี้เอาไม่เอาเหรอ
ดูดูพี่ขวัญนั่ง ดูพี่ขวัญนั่ง
เนี่ย
หันหน้ามาหาแม่หันหน้ามาหาแม่
หันหน้าไปหาแม่เลย
แม่ แม่ อยากว่านะ ไม่เอาให้ตอนนี้ก่อน
โอ้ยป้อนเนี่ยตรงๆเด็กเอาตรงๆอย่างเงี้ย หมดยัง จะนั่งไหมขึ้นไปเลย
กระดองมันแข็ง
<laughs> น้องเดินตามแล้วขวัญ
ไหน
ตัวนี้หิวเนี่ย
ระวัง
อุ้ย
เขาเขาไปใหญ่หน่อย
นี่น้องหิวมากเลยนะน่ะ
อย่ามือใกล้นะ <laughs> น้องจะได้กินไหมเนี่ย <laughs>
อย่าแกล้งน้อง
ไม่ได้กินสักทีอ่ะดูแล้ว ระวังนะระวังโดนมือนะ
กิน
กินไปแล้ว งับงับ งับ อร่อย
อร่อย
อร่อย <laughs> อร่อย
น้องขาน
น้องจะ อิ่มแล้วสงสัยจะไปนอนแล้วเนี่ย
เนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นแม่แล้วเนี่ย
ใช่
น่าจะพ่อนี่แม่ตัวนี้
เขาเป็นปู่แล้วเนี่ยตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
ใช่เขาเป็นปืน
คุณปู่
คุณปู่จ๋า
คุณปู่เต่า
ทำอะไรจ๋า นู่นแม่มันนอนอยู่นู่นนู่น
อ่าพาลูกๆนอนดูดิ
ลูกเป็นกระโดง
เออ ฝานหมดยังมาให้นี้หน่อย มาให้คุณปู่หน่อยเร็ว
คุณปู่
เอาให้เอาให้คุณปู่กิน
ทำอะไรจ๊ะ
เอา เอาเอา เอา เอาได้กินไหม เอา ง่วงแล้วน่ะโอ้ย
ช่วยหยิบมาให้หน่อย
ให้กินไหม เอาได้ไหมเอาได้แล้วได้แล้วปล่อย เอาให้กินเลยได้ได้กินไหม
คุณปู่จ๋าทำไมไม่ได้กินเลยล่ะจ๊ะ
ก็ พาขวัญแกล้งอาจารย์ ให้น้องกินดีๆเร็วๆเดี๋ยวน้องโมโหนะ ให้น้องกินดีๆกินดีๆ เอาปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ชอบแกล้งอ่ะอ้วนเดี๋ยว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  เออ <laughs> ชอบแกล้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เต่าเต่าเต่า ไม่กลัวแล้ว เต่า เออ
<laughs>
กลางป่ากลางวัน สารพัดหากได้ดังใจหมาย
เรียนรู้วิชามามากมาย
ฮะ มีกี่ตัวนะ
ถ้าเอาดีไม่ได้น่าอายช้าง นำทีมโดยหนูน้อยหน้ามนต์นะครับเชือกแรกพายชมพู เชือกที่สองพายทองสา
หกตัว ดูดิน้องจับหางกันเดินตามกันมาด้วย
เชือกที่สามน้องพายเงิน เชือกที่สี่พังลาล่า เชือกที่ห้าพังลูลู เชือกสุดท้องน้องสุดท้ายประจำทีมงานนะครับน้องลิลลี่ นะครับก่อนจะเปิดทำการแสดงนะครับเราก็ได้น้องช้างนะครับมอบดอกไม้นะครับถวายดอกไม้ให้แด่พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อรวยกันเสียก่อนนะครับ
ใช่
ครับเสร็จสับครับเราก็จะให้น้องช้างเรียงแถวหน้ากระดานนะครับก้มกราบลงไปงา
เออน้องนั่ง
มๆนะครับกราบลงไปสวยๆนะครับ
เออนั่งเหมือนคนเลย
นะครับก่อนจะเปิดทำการแสดงนะครับทีมงานจะต้องทำพิธีการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับกราบไหว้ครูบาอาจารย์กันซะก่อนนะครับศิษย์ย่อมมีครูครับนักรู้ย่อมมีอาจารย์แต่ศิษย์
น้องน้องนั่งกราบหลวงพ่อ เก่งเนาะ อ้าว
หนึ่งครูครับฉะนั้นอยู่ไม่นานนะครับสี่ขาในรูปภาพนักปราชญ์ในรูปภาพนักสองขาตัวเองก็อาจจะเซลงมาได้นะครับอาเสร็จสับกันแล้วน้องช้างทั้งหมดแถวตรง หันหน้ามาหาท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมมาเป็นแรงเชียร์แรงใจครับขอบคุณครับ รับสองจากน้องช้างหน่อยครับ
เขาส่งเหยียบลูกโป่ง
ครับออกมากันแล้วว่าไงครับน้องช้างขออนุญาตที่นี่ครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า เราดูใครจะชนะ
ว่าไงครับผู้ท้าชิงครับน้องลิลลี่ครับ warm up ครับ warm up ว่าไงแชมป์ครับน้องลูกครับ warm up ครับ warm up ออกไปแล้วน้องช้างครับวิ่งครับไป
อ่าน้องเต้น
เริ่มเลยครับวิ่งวิ่ง ไปแล้วครับว่าไงครับผู้ท้าชิงครับสับเปลี่ยนแล้วครับไปแล้วครับว่าไงครับผู้ชมเล่นให้น้องสับเปลี่ยนมาเลยครับโค้งสุดท้ายลูกสุดท้ายว่าไงครับผู้ท้าชิงในแชมป์ครับผู้ท้าชิงในแชมป์ครับอ่าน้องลูลูยังรักษาแชมป์ไม่ได้นะครับขอเสียงปรบมือให้น้องช้างในสักครั้งครับ
โอ้โห เอาปรบมือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทำไมนะ
น้องขอบ
รายการต่อไปนะครับเรามาพบกับ
น้องขอบคุณเก่งจังเลยเก่งกว่าพาขวัญอีก
ทีมงานนะครับพายชมพูนะครับซ้ายมือคุณผู้ชมนะครับจะเป็นน้องพายเงินนะครับชอบน้องพายเงินนะครับเชียร์น้องพายเงินนะครับน้องพายเงินปาแตกกำลังใจคือเสียงปรบมือนะครับ
น้องจะปาโป่งให้ดู <laughs>
อ่าน้อง
ใส่ตูดให้พาขวัญดูไง
เราจะอยู่ฝั่งด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับชอบน้องลาล่านะครับเชียร์ครับน้องลาล่าปาแตกกำลังใจคือเสียงปรบมือเช่นกัน นะครับ อ่าแล้วจะให้น้องช้างนะครับปาเชือกมาสามลูกนะครับ โดยจะให้น้องดาร่าครับปาก่อนนะครับ ให้เกียรติกุลสตรีปาก่อนนะครับลูกแรกพร้อมกันแล้วลูกแรกลาล่าจับลูกดอกขึ้นมาน้องครับเรามาลุ้นกันนะครับ ลูกแรกน้องลาล่าของเรานะครับจะแตกหรือไม่แตกครับฟังเสียงครับ โอเคครับหนึ่งต่อศูนย์ตอนนี้กันนะครับขึ้นนำไปแล้วนะครับอาทีนี้เรามาชมลูกแรกของน้องไผ่เงินนะครับจะตีเสมอได้หรือเปล่าลูกแรกของน้องไผ่เงินนะครับแตกหรือไม่แตกครับฟังเสียงครับ น้องไผ่เงินได้นะครับอ่าทีนี้เรามาชมลูกที่สองกันต่อนะครับพร้อมกันและลูกที่สองลาล่าครับจับลูกดอกขึ้นมาน้องอ่าลูกที่สองของน้องลาล่านะครับแตกหรือไม่แตกครับฟังเสียงครับ
ไม่โดน
โอเคครับไผ่เงินขึ้นนำไปสองต่อศูนย์เลยนะครับว่าไงไผ่เงินน้องสู้เขาน้องลูกที่สองของน้องไผ่เงินนะครับแตกหรือไม่แตกครับฟังเสียงครับ แตก นะครับ อ่าทีนี้เรามาตัดสินกันในลูกสุดท้ายนะครับพร้อมกันและลูกสุดท้ายลาล่าครับจับลูกดอกขึ้นมาน้องแล้วทำแต้มตีเป็นสามแต้มสามคะแนนหรือเปล่ามาลุ้นกันนะครับลูกสุดท้ายของน้องลาล่านะครับแตกหรือไม่แตกครับฟังเสียงครับโอเคครับทำแต้มตีสามแต้มสามคะแนนเลยนะครับเอามาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องไผ่เงินนะฮะ
สุดท้ายแล้ว
ลูกสุดท้ายนะครับจะตีไข่แตกได้หรือเปล่านะครับว่าน้องไผ่เงินแตกหรือไม่แตกครับฟังเสียงครับ
ดูดิว่าจะแตกไหม
ขอเสียงปรบมือให้น้องช้างเลยสักครั้งนะครับน้องช้างขอบคุณครับขอบคุณค่ะเป็นอันว่ารอบนี้ครับน้องลาล่าเอาชนะน้องไผ่เงินไปได้ในรอบนี้นะครับ
น้องตายตูดอีกแล้วขวัญ
อ่าเดี๋ยวลูกลูกที่สองของน้องลาล่าน้องลิลลี่นะครับ มาครับน้องลิลลี่ครับขอสักสวยงามกลางสนามนะครับน้องลิลลี่ โยกไปครับน้องลิลลี่
อ่าน้องเล่นฮูลาฮูป
ลูกแจกแถมครับน้องลิลลี่ครับมุมทางด้านนี้ครับลูกแจกแถมขอสวยๆครับน้องลิลลี่โยกไปครับลิลลี่ครับลิลลี่ผ่านกันไปนะครับเรามาพบกับน้องลูลูนะครับดีนะครับสาวน้อยอารมณ์ดีนะครับสาวน้อยยิ้มหวานออกมาแล้วครับลูกออกมาแล้วลูกสวัสดีค่ะ
เก่งจังเลย โน่นมาอีกแล้ว
โยกไปครับน้องลูลู มาแล้วนะครับลูกนะครับนางเอกนะครับลูกหวานใจทีมงานด้วยนะครับขอสวยๆงามๆกลางสนามเลยครับน้องลูกว่าไงครับลูกสวัสดีค่ะ ออกกันแล้วครับขอสวยๆงามๆกลางสนามครับพร้อมกันลูก action อ่ะขอเสียงปรบมือให้ลูกหน่อยนะ ครับขอให้ลูกดังๆน่ารักเลยครับขอบคุณค่ะลูกแกะแถมครับน้องลูกครับมุมทางด้านนี้ครับลูกแกะแถมว่ากันแล้วสวัสดีลูกทางด้านนี้ค่ะพร้อมกันแล้วลูกแจกแถมครับยกล้อ ลูกต่อ
ที่แตกด้วยว่า
สวัสดีค่
นี่มีมือประตูด้วย
กันที่ให้แก่น้องลูลูนะครับสกัดลูกมงลูกเข่ายกให้แก่เขานะฮะลูลูพร้อมไหมครับพร้อมครับลูลูแอคชั่น
นี่ น้องเตรียมตัวแล้วอ้วน
เอาละครับวันนี้ครับเราจะให้ดวลจุดโทษกันนะครับเชือกละสองลูกนะครับ เรามาชมนะครับลูกแรกนะครับของน้องนะครับทองสามเรานะครับจะทำประตูขึ้นนำไปก่อนหรือเปล่า เรามาลุ้นไปเชียร์กันนะครับพร้อมกันแล้วฟังเสียงนกหวีดครับดังด้วยทองสามลูกแรกครับมาเลยครับโยกซ้ายโยกขวาจังหวะนี้ถูปัดซ้ายนะครับออกไปลูลูสวนไปไปเข้ากับทองสามลูกแรก
ไม่เข้า
อ่าทีเรามาชมลูกแรกนะครับของหนุ่มน้อยหน้ามนต์นะครับพระเอกประจำทีมงานก็แล้วนะครับน้องพายชมพูนะครับนี่นะครับเร็วและแรงนะครับลูกแรกครับพร้อมกันแล้วฟังเสียงนกหวีดครับดังเลยชมพูลูกแรกครับมาแล้วครับโยกซ้ายโยกขวาหาจังหวะนี้ถู
โอ้ เอ้ยเกือบเข้าไปแล้วขวัญ
ทีนี้เรามาตัดสินกันด้วยลูกสุดท้ายนะครับยังเหลือเชือกละหนึ่งลูกนะครับ ลูกสุดท้ายน้องทองสามครับ
ครับ
เข้าลูกนี้นะครับมีสิทธิ์ชนะมีสิทธิ์เสมอน้องลูกสุดท้ายน้องทองสามนะครับพร้อมกันแล้วฟังเสียงนกหวีดครับดังเลยทองสามครับมาเลยครับติดตัวนะครับโยกซ้ายโยกหาจังหวะถูกใส่ไปไหลนิ่มๆนิ่มๆสวนไปไม่เข้าครับทองสาม
เขารอเขารอเขารอคิวเตะ เข้าไปเนี่ยเข้าไปเนี่ย ไม่เข้า
อ่านี่เรามาชมลูกสุดท้ายนะครับของหนุ่มน้อยหน้ามนต์นะครับพระเอกประจำทีมงานของเรานะครับน้องพายชมพูนะครับนี่นะครับขวัญใจสาวนักเรียนนะครับชมพูครับเข้าลูกนี้ชนะเลยน้องทำให้เข้าเสมอครับพายชมพูครับลูกสุดท้ายพร้อมกันแล้วฟังเสียงนกหวีดโยก
อ่า ดูดูน้องเตะอีกแล้ว โอ้ไม่เข้า <laughs> ออกไปโน่นแล้ว น้อง เป็นไงน้องเต้น
จบลงไปครับการแสดงน้องช้างเด็กเราเลยครับน้องช้างหันลงนะครับโบกมือบายบา
ตบมือให้น้องหน่อย
ย มาที่นะครับน้องช้างลูกพุ่งนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่าไงนะว่า สนุกไหมดูช้างเต้น
เต้นเหมือนช้างดิ
<laughs> กลับยังพอใจยัง โอเค bye bye เพื่อนๆก่อน ฝากติดตามด้วยนะคะ <laughs>